เดี๋ยววันนี้รันจะพาพี่ๆมาชม Everest สิบครับ แต่งยังไงให้เหมือนตัวรุ่น Everest Sport นะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเนาะ ต้องบอกว่าคันที่จอดอยู่นี้นะครับ จะเป็นตัว Everest สิบ สีเทาดำนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดี๋ยวรันบอกท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะฮะกดติดตามกดไลค์ เนาะในส่วนของคลิปนี้ให้รันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่า คันนี้ตกแต่งแล้วออกมาเป็น Everest Sport ยังไงบ้าง มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลย นะ ด้านหน้าเนี่ยมีการ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าที่มีโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี แล้วก็มาพร้อมกับตัวรังผึ้ง นะครับที่มีการออกแบบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ไฟสามดวงนะฮะบนกระจังหน้าตัวนี้นะ จริงๆตัวกระจังหน้าตอนนี้มีหลายรูปแบบนะฮะของวิเตอร์นะ ก็สามารถ ปรับเปลี่ยนหรือ ใส่เป็นกระจังหน้าที่ชอบได้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆชุดแต่งอื่นๆในในช่องของรันนะครับว่ารูปแบบการแต่งชอบแบบไหนก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับ ไฟหน้าสำหรับตัวรุ่น Everest สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแอป แอล อี ดี นะฮะ จริงๆตัวนี้จะเป็นโคม เดียวกันกับตัวรุ่นสปอร์ตนะ Everest Sport นะฮะ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ เครื่องยนต์ของตัว Everest สิบ นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ของ Everest Sport เนี่ย เท่ากันเลย สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับนะ แล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ กันชนหน้าเสริมด้วยตัวชุดแต่งวิเตอร์นะครับ แบบนี้เลย สีเดียวกับตัวรถ และก็ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้ครับนะ อันนี้คือความโดดเด่นของตัว ชุดแต่งวิเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ จริงๆในตัวรุ่น Everest Sport ก็มีเหมือนกันนะ ทีนี้ มาดูด้านข้างครับ อะไรที่ทำให้ตัวนี้นะฮะ ออกแต่งออกมาแล้วเหมือนตัว Everest Sport ก็คือตัวล้อแม็กนะครับ ตัวล้อแม็ก นะนี่มีการเปลี่ยนเป็นตัวล้อแม็กของ Everest Sport นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกย้ำอีกทีหนึงคือเป็น Everest สิบ นะครับ Everest สิบ เนี่ยจริงๆล้อแม็กของเขาเนี่ยจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ขอบ สิบแปด ลาย two-tone นะครับ แต่พอมาเปลี่ยนเป็นตัวชุดล้อแม็กของ Everest Sport เนี่ยนะฮะขอบ ยี่สิบ แล้วก็ลายเนี่ยจะเป็นลักษณะลายสีดำ แบบนี้เลยนะครับ ก็ดูแล้วภายนอกถ้าดูตามภายนอกนะฮะก็ใกล้เคียง ใกล้เคียงตัว Everest Sport เลยแหละ นะ ก็ถือว่าลูกค้าสามารถนำแนวการแต่งแบบนี้ มาแต่งกับตัว Everest สิบ ได้นะครับ แบบสบายๆเลยเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะฮะสีดำเงาฟันเฟืองแบบนี้นะครับ สำหรับตัว Everest Trend นะครับ กระจกมองข้างมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยกระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับราวหลังคานะฮะออกแบบเหมือนกันเหมือนตัวตัว Everest Sport เลยนะครับ แนบชิดกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บันไดข้างนะ นะมามาชมในส่วนของด้านหลังครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูในส่วนของภายในกัน ด้านหลัง อ่ามาที่ในส่วนของตัว กันชนท้ายก่อนนะฮะหรือสเกิร์ตด้านท้าย ตัวนี้เป็นของค่ายฟิเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเดียวกับ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ ล่าสุดเลยนะเป็น วี ทู นะ ตัว วี ทู เนี่ย เอกลักษณ์สำคัญก็คือตัวท่อนะฮะท่อคู่ที่เป็นลักษณะออกแบบเป็น สีเงินนะครับ ก็จะโดดเด่นด้วยตัวท่อนะครับ ลักษณะจะเป็นคล้ายเป็นท่อเลขแปดนะฮะเหมือนเลขแปดเลยแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะฮะตัวรุ่น สิบเนี่ยไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบครึ่งดวงนะครับ ตัวนี้ตัวคาดท้ายเนี่ย จะไม่เหมือนรุ่นสปอร์ตครับ ตัวอักษรจะอยู่ด้านนอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังมีเหมือนกันนะฮะสปอยเลอร์ด้านหลังมีเหมือนกันครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม แต่ในส่วนของ ประตูท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นประตูท้ายแบบปกติธรรมดานะครับ ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ ยกขึ้นมานิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็น จะเป็นโช้คปกติจะไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ถ้าไฟฟ้าเนี่ยในรุ่น Everest Sport เนี่ยกดครั้งหนึ่งปุ๊บมันจะเปิดให้แบบอัตโนมัติ แล้วก็สามารถเปิดจากกุญแจได้ด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังเหมือนกันนะฮะตัวเบาะ เบาะแถวที่สามก็พับแบบ แบนนวลเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟส่องในส่วนของด้านท้ายด้วยนะครับ ก็มีทั้งสองจุดนะฮะจุดตรงนี้กับจุดตรงฝากระโปรงมีเหมือนกันนะฮะ นะ อ่ะอันนี้คือตัวรุ่น อ่ะตัวนี้น่าจะติดตั้งในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า นะ โอเค เรามาดูในส่วนของภายในกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวกล้องมาทางนี้นะครับ ภายในของตัว Everest Trend นะครับ เบาะนะฮะโทนสีดำนะครับเบาะหนังโทนสีดำแล้วก็ เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า ระบบ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ หน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วเนาะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ตัว แอร์ ตัวนี้เป็นชุด แอร์ แบบว่าไม่ได้แยกในส่วนของอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปเนี่ยจะเป็นแยกซ้ายขวานะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ สามารถเลือกโหมดเกียร์ manual ได้อีกด้วยนะครับ โหมดการขับขี่ได้โหมด สี่ โหมด โหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากจูง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะ มา มาดูในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับสำหรับ โปรโมชั่นรุ่น Everest Trend นะครับจากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตอนนี้ทำราคาพิเศษนะฮะเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับโปรโมชั่นของร้านก็คือราคารถพิเศษพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยนะฮะชุดวิเตอร์ลูกค้าอยากได้เป็นตัวชุดล้อแม็กที่เป็นเอ่อ Everest Sport ร้านก็สามารถจัดให้ได้นะลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วก็สามารถติดต่อเบอร์โทรของร้านได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ